สวัสดีครับผมนนท์นะครับผมจาก NON Interiors ครับวันนี้นนท์พาทุกคนมาอยู่ที่บนถนนเส้นปิ่นเกล้าศาลายานะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู โครงการออกแบบในหมู่บ้านมารินดานะครับก็โครงการนี้นนท์ได้รับโอกาสให้ออกแบบบ้านพักอาศัยสองชั้นนะครับซึ่งข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกมากกับการออกแบบเลยเพราะว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยได้ปล่อยฟรีสไตล์มากๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่า ผลงานที่ออกแบบมาแล้วเสร็จเนี่ยจะมีความสวยงามขนาดไหนครับเดี๋ยวตามนนท์เข้าไปเลยครับ ครับตอนนี้นนท์ก็พามาอยู่ที่หน้าบ้านของลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าคอนเซปต์ของการออกแบบบ้านหลังนี้นะครับก็คือทางลูกค้าเนี่ยให้โจทย์กับนนท์ว่าอยากได้บ้านที่ไม่ได้เป็นบ้านที่อยู่ในทุกๆวันนะครับก็คืออยากได้บ้านที่เหมือนกับเป็นรีสอร์ทเป็นบูติคโฮเทลอย่างเงี้ยเผื่อว่าเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานในกรุงเทพก็มาพักผ่อนที่บ้านหลังนี้นะครับจริงๆลูกค้ามีบ้านอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วแล้วก็หลักๆก็คือจะทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็คืออยากให้บ้านหลังนี้เป็นพื้นที่สำหรับในการพักผ่อนเวลาเหน็ดเหนื่อยจากงานนะครับ ก็คือโจทย์ที่ลูกค้าให้กับนนท์ก็คืออยากจะได้บ้านที่ มีความสีสันหน่อยนะครับไม่ได้บ้านเป็นไม่ได้เป็นบ้านที่ monotone เหมือนกับที่นนท์ออกแบบทั่วไปเพราะฉะนั้นนนท์จะมีการนำเอาเรื่องของสีเข้ามาใช้ด้วยนะครับรวมถึงเรื่องของลายหินอ่อนเข้ามาใช้ด้วยครับก็คือบ้านหลังนี้จะออกแบบไปในโทนที่โอเคมีสีไม้คุมแหละนะครับมีสีขาวๆคุมแหละแต่ว่าจะมีการเล่นในเรื่องของสีสันเข้าไปแล้วก็มีการเล่นในเรื่องของลายหินอ่อนเข้าไปนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่าหลังจากที่บ้านมันเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมัน สวยงามขนาดไหนแล้วก็เป็นเหมือนในติปหรือเปล่าเดี๋ยวตามนนท์เข้าไปดูข้างในเลยครับ เมื่อเปิดเข้ามาในตัวบ้านนะครับส่วนที่เห็นส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนของห้องรับแขกต้องบอกก่อนว่าบ้านโล่งๆเดิมนะครับก็คือพื้นที่ห้องรับแขกพื้นที่ห้องครัวห้องทานข้าวเนี่ยมันจะอยู่เป็นโซนเดียวกันทั้งหมดเลยก็คือจะเป็นห้องกว้างๆเลยนะครับคราวนี้เนี่ยนนท์ได้มาดูในเรื่องของแปลนนะครับตอนแรกเลยก็คือนนท์เอาโซฟามาไว้ฝั่งนี้แล้วก็ทีวีไว้ฝั่งนู้นนะครับด้วยความที่ระบบทีวีอะไรต่างๆปลั๊กอะไรต่างๆอ่ะมันจะอยู่ที่ผนังฝั่งนู้นนะครับแต่คราวนี้พอเราจัด planning แล้วเนี่ย พื้นที่การเดินถ้าเราเอาโซฟาติดฝั่งนู้นนะครับพื้นที่การเดินไปใช้ห้องครัวกับห้องห้องทานข้าวเนี่ยมันจะดูแปลกๆหน่อยนะครับนนท์ก็เลยลองสลับโซฟามาไว้ฝั่งนี้แทนแล้วก็กั้นผนังตรงนี้เพื่อที่จะเอาทีวีมาไว้ตรงกลางซึ่งนนท์รู้สึกว่าความเป็นฟังก์ชันการใช้งานอ่ะมันค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับส่วน Mood and Tone ของบ้านเนี่ยก็คือจะคุมด้วยสี ของลายไม้ก่อนนะครับ แล้วก็คือทางเจ้าของบ้านเนี่ยให้โจทย์มาว่าชื่นชอบในเรื่องของคิ้วสแตนเลสสีทองนะครับนนท์ก็เลยได้มีการนำคิ้วสแตนเลสสีทองเนี่ยเข้ามาช่วยในการออกแบบตัวบ้านด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าพื้นเดิมของบ้านอะนะครับ ตอนแรกคือจะเป็นพื้นกระเบื้องที่เป็นกระเบื้องสีออกครีมครีมหน่อยเงาเงาหน่อยเหมือนเหมือนบ้านจัดสรรทั่วไปนะครับ คราวนี้ทางเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ไม่ค่อยชอบพื้นกระเบื้องเท่าไหร่ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นพื้นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ลายไม้นะครับ ซึ่งจะเป็นสีไม้ที่อ่อนๆหน่อยนะครับ ส่วนทางด้านหลังเมื่อเราย้ายทีวีมาไว้ฝั่งนี้แล้วงานระบบทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกย้ายมาไว้ตรงกลางนะครับ ด้านหลังก็เลยได้ทำการกุเป็นผนังกระจกนะครับ แล้วก็ตัดด้วยคิ้วสแตนเลสสีทองนะครับ แล้วก็ ด้านข้างสองข้างเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างเดิมของโครงการเราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขานะครับ ทีนี้พอฝั่งเนี้ยมันถูกเป็นผนังกุรับหลังโซฟาแล้วมันเราเราก็เลยสามารถที่จะติดแอร์ในส่วนของข้างบนได้นะครับ ก็คือแอร์เนี่ยก็คือจะ สามารถที่จะ flow ได้ทั้งห้องเลย ก็คือระบบต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ ทะลุด้านหลังกำแพงนะครับ ออกไปได้เลยนะครับ คือตอนแรกอ่ะเรา plan ไว้คือทีวีจะอยู่ฝั่งนี้แอร์มันก็เลยต้องอยู่ฝั่งนี้ด้วยการเดินระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างทำได้ยากนะครับพอมันมาอยู่ฝั่งนี้งานระบบมันเลยทำได้ง่ายขึ้นนะครับก็ผนังด้านหลังที่เราเห็นนะครับที่เป็นผนังกระจกกับผนังคิ้วสแตนเลสสีทองเนี่ยมันก็จะมาลิงก์กับผนังตรงนี้ด้วย ต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้ครับแต่เดิมก็คือเป็น ทางโครงการให้มาเนี่ยจะเป็นราวสแตนเลสซึ่งเป็นซี่ๆนะครับแล้วก็เป็นบันไดซึ่งขึ้นไปชั้นสองคราวนี้พอเราเดินเข้าบ้านมาแล้วเราเห็นตัวบันไดเนี่ยมันก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ตรงนี้เราก็เลยได้กุเป็นผนัง ซึ่งผนังมันจะมีความลิงก์มีความล้อกันอยู่นะครับ จริงๆผนังเนี่ยมันมี detail อยู่นะครับ เดิมบ้านเนี่ยนะครับ ตรงผนังมันจะมี ตรงนี้จะเป็นเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะครับ เมื่อเรากุผนังขึ้นมานะครับ ผนังตรงนี้ก็เลยจะทำเป็นบานเปิด ซึ่งสามารถที่จะใช้งานห้องเก็บของใต้บันไดได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เมื่อเราปิดก็สามารถที่เป็นผนังตกแต่งแบบนี้ได้สวยๆแบบนี้นะครับ โซนต่อไปก็คือจะเป็นโซนของผนังกุแล้วนะครับ ซึ่งผนังกุเนี่ยที่นนท์บอกก็คือผนังกุผนังเนี้ยทำหน้าที่ในการกั้นระหว่างห้องรับแขกกับห้องทานข้าวนะครับ แล้วก็ห้องครัวนะซึ่งผนังเนี่ยตอนแรกที่กั้นคือเราเราจะทำทางเดินฝั่งเดียว แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้กุ แต่คราวนี้คือด้วยความที่ ลูกค้าอยากได้เป็นบ้านพักผ่อนเนาะตรงนี้มันก็จะดูไม่ไม่ค่อย balance ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้นนท์ก็เลยกุแล้วก็ใช้เพียงแค่เคาน์เตอร์ทีวีอย่างเดียว เพราะว่าลูกค้าก็ไม่ได้เน้นเก็บของอะไรเยอะมากมายนะครับ เนื่องจากเป็นบ้านที่เอาไว้สำหรับพักผ่อนจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเก็บพวกอุปกรณ์ทีวีอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะร้อยเก็บด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผนังกุเนี่ยเรามีการใช้เป็นสีเขียว เพื่อที่จะทำให้บ้านมันดูสดชื่นขึ้นนะครับ ดู มีลูกเล่นขึ้น แล้วก็ตัดด้วยลายหินนะครับ ซึ่งหินเนี้ยเป็นหินอ่อนเลยนะครับ เป็นหินอ่อนที่เราซื้อยกสแลบมาเลย แล้วก็มาติดตั้งด้านหลังเลยด้านล่างด้วยนะครับ ก็ทำให้ผนังตรงนี้มันดูมีความน่าสนใจขึ้น รวมถึงผนังเนี่ยเรามีการดัดโค้งหน่อยนะครับ เพื่อให้บ้านมันดูน่ารักขึ้น แล้วก็ใช้เป็นตัวลายไม้สีดำตัดอีกทีหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ผนังฝั่งนี้เป็นสีเขียวแล้วนะครับ คราวนี้ตอนที่ลูกค้าไปเลือกซื้อโซฟาเนี่ยลูกค้าก็ได้มีการปรึกษานนท์ว่าลูกค้าชอบโซฟาสีเหลืองมัสตาร์ดพอจะเข้ากับตัวบ้านไหมซึ่งนนท์ก็ได้แนะนำลูกค้าไปว่าโอเคครับเข้าเลยจัดเลยนะครับก็คือโซฟาเนี้ยพอด้วยความที่มันเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดครับแล้วก็ด้วยความที่ผนังเป็นสีเขียวอ่ะมันจะมีความเป็นบูติกบูติคโฮเทลหน่อยนะครับพอเราเล่นกับหมอนตัดด้วยสีดำอย่างเงี้ยมันจะทำให้บ้านมันดูมีความน่าสนใจขึ้นมีความสนุกขึ้นเหมาะสำหรับเป็นพื้นที่พักผ่อนในวันหยุดของลูกค้าจริงๆครับ ถัดจากผนังเขียวเข้ามานะครับก็จะเจอในส่วนของห้องทานข้าวซึ่งห้องทานข้าวเนี่ยเราจะได้เป็นโต๊ะขนาดใหญ่ หกที่นั่งแบบนี้เลยครับแล้วก็มีการใช้โคมไฟซึ่งมีลักษณะที่มันกลมๆหน่อยทำให้บ้านมันดูน่ารักขึ้นแล้วก็ยังคงส่วนของสีทองไว้อยู่นะครับถัดขึ้นไปบนฝ้าก็ส่วนนี้นนท์ได้มีการ drop ฝ้าขึ้นไปนะครับแล้วก็ปรับระยะของฝ้า drop ใหม่นะครับเพื่อให้เข้ากับตัวดีไซน์ของห้องนะครับก็ตัวมุมฝ้าเนี่ยได้มีการทำให้โค้งมนหน่อยเพื่อที่จะให้บ้านเนี่ยมันดูมีความลิงก์กันกับส่วนส่วนอื่นๆนั่นเองนะครับแล้วก็มีการใช้เป็นคิ้วสแตนเลสสีทองนะครับทำให้บ้านมันดูเป็น mood เดียวกันนั่นเองครับ ถัดมาก็ข้างๆโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตู้ละซึ่งตู้เนี่ยนะครับเป็นตู้ลิ้นชักด้านในก็สามารถที่จะเก็บอุปกรณ์ของกินเล่นช้อนอะไรต่างๆสามารถเก็บในส่วนนี้ได้จริงๆแล้วตู้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีขนาดเล็กนะครับแต่จริงๆตู้เนี่ยมันลึกเข้าไปในผนังอีกสิบห้าเซนนะครับทำให้พื้นที่การเก็บของการใช้งานเนี่ย มันค่อนข้างที่จะลึกอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่นนท์คิดให้ถึงแม้ว่าเราจะกุผนังขึ้นมาแต่ว่าพื้นที่การใช้งานเนี่ยก็ยังดันเข้าไปข้างในได้อีกนะครับถัดจากตู้มานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวแล้วซึ่งห้องครัวเนี่ยโจทย์ที่นนท์คุยกับทางเจ้าของบ้านก็คือยังเป็นสอง option อยู่ก็คืออยากได้เป็นห้องครัวด้วยหรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ที่เอาไว้สำหรับเก็บตู้เย็นแล้วก็ชั้นโชว์ของอย่างเดียวนะครับผลสุดท้ายก็คือสรุปมาด้วยการทำเป็นห้องครัวดีกว่าซึ่งครัวนี้จะเป็นครัวที่อาจจะไม่ได้หนักมากนะครับที่ลูกค้าไม่ได้อยากทำตรงนี้เป็นห้องครัวตั้งแต่แรกอ่ะก็เพราะว่าด้านหลังทำเป็นครัวไทยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอตรงนี้ทำเป็นห้องครัวก็เลยกลัวว่าฟังก์ชันมันจะซ้ำซ้อนแต่นนท์ก็ได้แนะนำไปว่าถ้าด้านหลังเป็นครัวไทยที่ทำครัวหนักด้านในก็จะอาจเป็น พื้นที่สำหรับทำครัวเบาๆได้อะไรเงี้ยเป็น pantry อย่างเงี้ยครับก็คือตรงนี้เราก็เลยได้สรุปมาสุดท้ายก็คือทำเป็นครัว ซึ่งก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถทำกับข้าวทำอาหารได้อยู่นะครับ มี hood มีเตา มีไมโครเวฟอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะทำอาหารตรงนี้ได้ ตรงนี้นนท์ทำเป็นครัวตัวยูนะครับ เพื่อที่ให้พื้นที่ตรงนี้เป็นเหมือนกับพื้นที่ในการส่งต่อแล้วก็กั้น space ระหว่างส่วนของทานข้าวกับส่วนของครัวนั่นเองนะครับ top ที่นนท์ใช้จะเป็น top หินแกรนิตนะครับ ซึ่งเป็นแกรนิตที่มีลายสีออกเทาๆขาวๆหน่อย ก็คือเป็นอีกลายหนึ่งซึ่งช่วยตัดความรู้สึกทำให้บ้านดูมีความน่าสนใจขึ้น แล้วก็ทำให้ห้องครัวดูมีความน่าสนใจขึ้นนะครับ ด้วยความที่หินเป็นหินสีเทาๆ และเพราะฉะนั้นตู้ด้านบนเนี่ยก็จะมีการตัดด้วยสีขาวแล้วก็สีเทาเข้มนะครับ รวมถึงมีการนำคิ้วสแตนเลสสีทองเข้ามาใช้เหมือนเดิม ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกค้าชอบนะครับ ลูกค้าอยากได้เนาะ นะครับ ด้านข้างก็จะมีการทำเป็นบานไว้นะครับ ด้านในเนี่ยก็มีเป็นชั้นซ่อนไฟเผื่อไว้สำหรับลูกค้าวางแก้วอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาเก็บวางในส่วนนี้ได้นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือยังมีในส่วนของเคาน์เตอร์ ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างจานอยู่ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับล้างพวกแก้วเล็กๆ หรือว่าจานชามเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะล้างในส่วนนี้ได้ ซึ่งด้านนอกเนี่ยเป็นครัวไทยครัวหนัก ก็จะมีอ่างซิงค์ซึ่งมีขนาดใหญ่หน่อย ก็สามารถที่จะไปล้างข้างนอกได้ ในกรณีที่เราอยากล้างอุปกรณ์ที่มันหนักๆนะครับ โซนก็อย่างที่บอกครับว่าจะมีการใช้เป็นลามิเนตสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็มีการตัดด้วยมือจับสีทอง ซึ่งล้อกับด้านบนซึ่งเป็นคิ้วสีทองนั่นเองนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ซ่อนอยู่ตรงครัวนะครับ ก็คือนี่ครับ เจ้าเครื่องล้างจาน คือเจ้าของบ้านเนี่ยซื้อเครื่องล้างจานมาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเต็มหมดแล้ว ก็เลยไม่มีพื้นที่ในการวางเครื่องล้างจานนะครับ หลักๆก็คือเครื่องล้างจานเนี่ยมันไม่ควรจะเห็นจากภายนอกเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยมาอยู่ที่ปลายตัว U นะครับของเคาน์เตอร์นั่นเอง คราวนี้พอเครื่องล้างจานมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยงานระบบมันก็เลยต้องตามมาตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นนท์ได้มีการกรีดพื้นนะครับ แล้วก็วางระบบท่อน้ำดีแล้วก็น้ำเสียออกไปทิ้งที่หลังบ้านนะครับ ซึ่งเราได้มาปูพื้นทับที่หลังก็เลยทำให้ตรงนี้เราสามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ไม่เห็นรอยอะไรต่างๆนะครับ ก็ตรงนี้พอเป็นเครื่องล้างจานปุ๊บมันมีระบบน้ำดีน้ำทิ้งมาเนี่ยด้านบนลูกค้าก็เลยได้ติดตั้งเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับ ก็เลยทำให้ตู้เนี่ยมันมาซ่อนอยู่ตรงนี้ เวลาที่เรานั่งทานข้าวเนี่ยเราก็ไม่เห็นตัวตู้นี้นะครับ ฟังก์ชันก็ยังใช้งานได้อยู่ แล้วก็ความสวยงามก็ยังคงอยู่ครับ ถัดมาอีกห้องหนึ่งชั้นล่างในชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งห้องนี้จะอยู่ทางด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ก็คือห้องนี้ทางเจ้าของแผนไว้ก็คือจะเป็นห้องไว้สำหรับทำงานแล้วก็พักผ่อนด้วยนะครับ ดีไซน์หลักๆก็คือด้านล่างเนี่ยนนมีการยก step ขึ้นมานะครับ ก็คือสามารถที่จะเก็บของในลิ้นชักที่ทำมาไว้ใต้แบบนี้ได้นะครับ ก็คือพื้นที่ที่ยกขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะวางฟูกไว้สำหรับนอนดูทีวีหรือพักผ่อนอะไรได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผนังซึ่งกุขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นลามิเนตลายหินตัดหน่อยนะครับ เพื่อทำให้มันดูมีลูกเล่นขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้วางทีวี สามารถที่จะดูทีวีนอนดูทีวีได้ข้างใต้ทีวีก็มีการทำเป็นตู้ให้นะครับ สามารถที่จะเก็บพวกสายอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะร้อยเก็บลงไปใต้ทีวีได้นะครับ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นพื้นที่โต๊ะทำงานครับ ซึ่งโต๊ะทำงานเนี่ยก็มีลิ้นชักให้ สามารถที่จะเก็บอุปกรณ์ในการทำงานได้ หรือว่าด้านบนสามารถจะเก็บแฟ้มเก็บเอกสารอะไรต่างๆได้นะครับ ด้านข้างเนี่ยดูเหมือนจะเป็นผนังเรียบๆ แต่จริงๆแล้วมันคือตู้นะครับ ตู้ที่ข้างในเนี่ยสามารถที่จะเก็บของได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเวลาปิดก็จะดูเรียบๆเป็นเหมือนผนังกุแบบนี้นะครับ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ฝั่งนี้ด้วยความที่ ห้องมันค่อนข้างเล็กเนาะ แล้วก็ฝั่งนู้นอาจจะเป็นตู้แล้วก็เป็นโต๊ะทำงานไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็เลยได้ดีไซน์เป็นชั้นนะครับสำหรับวางของตกแต่งต่างๆ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีการใช้เป็นการกุกระจกเงาชาทอง เพื่อที่จะให้ชั้นเนี่ยมันดูมีมิติทะลุเข้าไปนะครับ ด้านข้างที่เห็นเป็นผนังระแนงนี้ก็สามารถที่จะ กดเปิดนะครับ เก็บของด้านในได้ ด้านในก็จะมีชั้นเก็บของให้นะครับผม ขึ้นมาชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้อง Master Bedroom นะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนนี้ เมื่อเรา เริ่มต้น เปิดประตูเข้าไปนะครับ ส่วนแรกเลยก็คือจะเป็นส่วนของ Walk-in Closet นะครับ ซึ่งบ้านเดิมเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นหน้าต่างนะครับ แล้วก็ทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็ไม่ได้อยากใช้หน้าต่างบานนี้แล้วนะครับ เขาก็เลยกุปิดเป็นผนังไปนะครับ แล้วก็ทำตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์แต่งตัวครับ ซึ่งด้านล่างนนก็จะมีเป็นลิ้นชัก สามารถเก็บเครื่องสำอางได้นะครับ แล้วก็ด้านบนมีการให้เป็นกระจกแต่งหน้านะครับ ไม่ติดซะแล้ว เฮ้ย <laughs> เป็นกระจกแต่งหน้านะครับ มันๆนิดนึงครับ อ่าโอเค ด้านข้างก็ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้มันจะมีเป็นเสาเดิมของตัวบ้านอยู่นะครับทำให้ตู้นี้มันไม่ได้ยาวไปลึกถึงข้างหลังนะครับ มันก็จะล่นขึ้นมาหน่อย ก็เลยทำเป็นตู้สำหรับวางกระเป๋าเก็บกระเป๋านะครับ แล้วก็มีการซ่อนไฟให้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าครับ ซึ่งก็เป็นบานที่เป็นเล่นดีไซน์ระแนงหน่อยนะครับ แล้วก็มีการใช้เป็นมือจับสีทองนะครับผม ฝั่งต่อมาก็ จะเป็น ชั้นสำหรับเก็บเครื่องสำอางนะครับ ซึ่งเก็บเครื่องสำอางก็ได้ หรือว่าจะเก็บพวกกระเป๋าอะไรต่างๆ ก็สามารถเก็บในส่วนนี้ได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าครับ ซึ่งก็ได้ใช้เป็นหน้าบานกระจกเงาหน่อย เพื่อที่จะให้ห้องมันดูมีมิติขึ้นครับ ถัดมาก็จะเป็นในโซนของห้องนอนแล้วนะครับ โซนแรกที่นนท์ออกแบบก็คือจะเป็นตัวซุ้มโค้งนะครับ เพื่อกั้นระหว่าง space ของห้องนอนกับห้องแต่งตัวนะครับ ด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้แต่เดิมก็คือมันจะเป็น ช่องโล่งๆเลยครับ พอเรากั้นขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นการบีบ space ด้วยทำให้มี layer ของห้องมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้กุขึ้นมาเพื่อที่จะรับตัวของตู้เคาน์เตอร์ทีวีด้วยนะครับ ก็ทำให้เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยเราไม่เห็นตัวของตู้เคาน์เตอร์ทีวีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ทีวีทั้งหมดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเคาน์เตอร์ทีวีซึ่งหน้าบานเนี่ยจะเป็นหน้าบานกระจกนะครับทำให้มันดูทะลุขึ้น แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีการซ่อนไฟ แอล อี ดี นะครับ ส่วนผนังด้านหลังก็กุเป็นลามิเนตลายหินอ่อนนะครับ ซึ่งสีเนี่ยก็จะมีความแบบน้ำตาลทองๆหน่อย เข้ากับสีของตัวคิ้วสแตนเลสสีทองนะครับ แล้วก็ด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะเป็นชั้นวางของนะครับ ซึ่งด้านในก็จะมีการซ่อนไฟ แอล อี ดี ให้ แล้วก็หน้าบานก็จะเป็นกรอบอลูมิเนียมสีทองนะครับ แล้วก็กระจกสีชาทองครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของผนังนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยผนังของเขาอ่ะมันจะสุดอยู่ด้านใน คราวนี้ด้วยความที่มันไม่ได้รับกับตัวตู้เท่าไหร่ครับ นนท์ก็เลยได้มีการกุผนังระแนงตรงนี้ออกมา เพื่อที่จะรับกับตัวเคาน์เตอร์ แล้วก็ตัวตู้ปลายเตียงด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นนท์ก็ได้ทำเป็นชั้นสำหรับวางของตกแต่งนะครับ วางแจกันดอกไม้ วางหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะวางส่วนนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ ยาวๆเลยครับ ซึ่งเคาน์เตอร์นี้ก็ทำเป็นเคาน์เตอร์สำหรับนั่งนะครับ พักผ่อนนะครับ ข้างๆเตียงเนาะ แล้วก็มีเบาะให้นะครับ ด้านนอกเนี่ยก็สามารถที่จะนั่ง take view ออกไปได้ นั่งอ่านหนังสือได้นะครับ ด้านล่างนะครับ เคาน์เตอร์ก็จะมี ตัวของลิ้นชักนะครับ ลิ้นชักเก็บของ ซึ่งสามารถที่จะเก็บของได้อีกนะครับ ถึงจะเป็นเคาน์เตอร์ที่ยกระดับขึ้นมา แต่ว่าด้านล่างก็ยังสามารถที่จะเก็บของได้อีกนะครับ ส่วนต่อมาก็คือผนังหัวเตียงนะครับ ผนังหัวเตียงเนี่ย นนท์ได้มีการใช้ลายหินที่เหมือนกับตัวของเคาน์เตอร์ ปลายเตียงนะครับ ก็ลายหินก็จะมีความแบบออกสีน้ำตาลทองทองแล้วก็ตัดด้วยคิ้วสีทอง ซึ่งมันก็สามารถที่จะคุมโทนของบ้านได้นะครับ แล้วก็รวมถึงมีการเล่นกระจกในบาง layer ด้านข้างทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตรงกลางหน่อย มีการดัดโค้งของผนังทำให้ผนังมันดูไม่แข็งเกินไปนะครับ แล้วก็ทำให้ผนังหัวเตียงเนี่ยมันดูทะลุนะครับ แล้วก็ดูห้องห้องเนี่ยมันดูมีมิติขึ้นนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการพาชมงานออกแบบตกแต่งบ้านของนนท์หลังนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับนนท์ไปในโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็เอาไอเดียไปใช้ในการตกแต่งบ้านของตัวเองได้บ้างนะครับสำหรับ อี พี หน้าเนี่ยนนท์จะพาทุกคนไปดูงานตกแต่งบ้านที่ไหนอีก จะสวยงามเท่าหลังนี้ไหมอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนนท์อินทีเรียด้วยนะครับสำหรับวันนี้นนท์ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ